เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีให้กันด้วยนะครับผมอยู่กับผมใน SkyZaKy นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็ไม่ได้อยู่ในแอดออนที่มีชื่อว่า Spider-Man นั่นเองนะครับผม
Tilu eta terangkanlah,
Tung tang tung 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 tang tung tang tung tang tung tung tang tung.
eta terangkanlah, eta jiwa yang berkabut, ampunilah.
นี่มันก็จะแบบรวมๆอนิเมะพวก Spider-Man อะไรแบบนี้นะผมโอเคนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ผมก็ฝากให้แบบกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมโอเคผมเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าเจ้าแอดออนตัวนี้ผมมีอะไรบ้างผมเมื่อคุณแบบ โหลดแอดออนเสร็จแล้วนะผมก็จะแบบนี่ผมจะมีพวกโซชุด Spider-Man พวกปืนพวก Spider-Man อะไรแบบนี้อะไรใยอะไรแบบนี้ผมเข้ามาแบบอยู่ในกระเป๋าคุณเรียบร้อยนะครับผมนี่วิธีการนั่งแบบโคตรเท่ครับผมนี่ไหนเปิดหน้าโชว์เขานะ นี่อย่างหล่อเลยครับผม เอาเรื่อง นี่ก็ แบบเอฟเฟกต์ต่อยของแบบโคตรอลังการการสร้างผมดูว่า ปรับ อย่างเท่อะโอเคผมเราไปดูกันเลยดีกว่าผมว่าจอยออนตรงนี้ผมมีตัวอะไรบ้างนะผมโอเคสถานการณ์เก่าขึ้นไป เราก็จะบินไป รีวิวกันนะครับผมคนดู ไปเลย อ้าวยิงไม่โดนต้องไป แบบนี้แหละโอ้โห ชนชนชน นี่เกมผมไปดูกันเลยโอ้โห โอเคเปลี่ยนมุมมองกันนะฮะ นี่เอาออกก่อนสิบินฟึบโคตรเท่คนดูแบบบินได้อะไม่ได้บินดิชักใยอะผมนี่ ฟึบ ติดติดติด ฟึบ จะไปใหญ่กันแล้วผมดู โอเคผมลองดูอันแรกเลยนะผมนี่วันนี้คือผมไม่ได้เสกมาผมมันคือมันมาให้เรียบร้อยครบทุกชุดนะครับไม่มีแบบขาดอะไรเลยโอเคเราไปส่งตัวแรกนะผมไปส่งเจ้าแบบจะอาจจะแบบรีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันนะ เพราะมันค่อนข้างเยอะเลยนะหรืออาจจะ รีวิวหมดโอเคเรามาดูส่ง Iron Spider นะผมนี่ชุดแรกผมลองไปฟึบนี่ โคตรเท่มันก็จะมีแบบเหลืองๆอะไรออกมาผมคล้ายๆขานะผมลองไปดูต่อยครับผมตอนต่อยตับ ลองหาพวก NPC อะไรแบบนี้มาต่อยนะผมพวกบอททอมสัน โห ม็อบค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ น่าสนใจนะทอมสันเสกออกมา แล้วเราก็ลองครับผมคนดู ลองตีมันนะฮะนี่เอฟเฟกต์การตีก็แบบนี้ผมดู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  นี่นี่นี่ ปรับโอ้ โคตรเท่ โอ้โหคนดูโคตรเท่เลย what the fuck what the fuck อยู่ดีก็บินได้อะ โคตรเท่คนดูโอ้โหตะโกนวิ่งครับคนดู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  ดูดูดูโอ้โอ้โหโอ้โห คนวิ่งแล้วมันโคตรเท่กันดูนี่ โอ้โห มันแบบเรียกว่าบินเลยไม่แน่คนดูโคตรโหดอ่ะ โอ้โหลงมาก่อนนะผมคนดู จะโหดเกินไปแล้วครับตัวนี้พอคนมองเขาปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นอ่ะโอ้โหมันจะบินขึ้นนะคนดู ตัวนี้โคตรโหดเลยฮะ นี่เราลองดูตัวชักใยนะคนดูโอ้มันกิ้งครับผมคนดู ไม่มันนะไม่ต้องกระโดดเลย ไม่ชักใยครับผมคนดูพ่นใยไปกับดักใยนี่พ่นใย ฟึบโอ้โห โอ้โหโคตรได้ ตีนกาโอ้โห เฟี้ยวอ่ะ นี่ ชักใยครับผมชักใยวับ ชักใยชักใย ชักใย เกมตัวต่อไปดีกว่าคุณดูอันนี้ออกไปครับผม อารอนนะฮะเรารีวิวไปแล้วส่วนของ Amazing Spider-Man กันนะผมนี่น่าจะภาคแรกเลยป่ะคุณดูตอนชักใยผมแบบนี้เลย อันเพียนปึ๊บนี่ นี่ ลองตีไดมอนด์ดู พอตีนะคุณดูนี่เอฟเฟกต์การตีก็แบบนี้เลย นี่นี่ นี่โอ้โหมีการโยนใยแล้วก็ทุบครับผมโยนใยแล้วก็ทุบปั๊บ โคตรเฟี้ยวอะ ไหนวิ่งวิ่งอุ๊บ เหยียดเคเอเยดเยดพรึบกระโดดแล้วผม ชักแย่หน่อยเพื่อน โอ้โห ว้าวโอ้โห น่าจะโหดเกินไปแล้วนะนายอ่ะคาเรนอะไรเนี่ยอุ๊บปึ๊บเหมือนพ่น เหมือนพ่นอะไรเนี่ย ออกไปก่อนออกไปก่อนเจ้านี่เคสต่อไปครับผมสไปเดอร์แมน2099ผมตัว ดูยุคอนาคตเลยนะผมคุณดูนี่หน้าก็จะแบบนี้ฮะหล่อๆเลยสามารถที่จะเปิดหน้าได้นะผมนี่เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์การตีนะผมคุณดู ปึ๊บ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 แบบนี้ผมนี่ ตอนตีแนะนำอย่าขยับนะผมเพราะเดี๋ยวเอฟเฟกต์มันจะไม่ขึ้นนะฮะตึนี่ โรทีแบบนี้แล้วผมคุณดู ใส่หน้ากากแล้วก็คาเรนปึ๊บปึ๊บ นี่มันคืออะไรสีฟ้ามันขึ้นมาตลอดเลยคุณดู โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอเค ไปลองตัวต่อไปกันดีกว่านะฮะ เอาเป็นตัวอะไรดี Amazing Spider รีวิวไปแล้วนะฮะ ตัวนี้แล้วกันนะครับผม นี่ใส่ไปผม Spider-Man ตัวสีดำนะฮะ นี่ก็จะมีแบบความสามารถเพิ่มขึ้นมานะผมปึ๊บ นี่เหมือนเสร็จแล้วมันมีอะไรแบบออกมาจากพื้นนะฮะ โอ้เวลาผ่านไปเร็วจังเลยนะนายอ่ะ ท่านรีวิวเลยจะกลางคืนแล้ว เอาเราลอง skill กันนะผมคนดู นี่ฟึบก็แรงมาปึ๊บ คล้ายเวนอมเลยคนดู คือมันใช่นะไม่รู้นะผมนี่ปล่อยไป ดิพ่นใยไป ถ้าควบคุมได้นี่โคตรโหดนะครับผมนี่ต้องควบคุมเก่งๆนะครับผมนี่ไอเราก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย นี่ขึ้นไปตรงนู้นสิ เนี่ยโอ้โห เกินไปมาคนละที่เลยเนี่ยโอเคไปตัวต่อไปเลยดีกว่าผม skill นี้ไม่น่ามีอะไร special แล้วนะเอาไปตัว Spider Ghost Spider ครับตัวผู้หญิง นี่ นี่เอฟเฟกต์ของโอ้โหโอ้โห เอฟเฟกต์การตีทุกตัวน่าจะเหมือนกันป่ะคนดูเนี่ย อุ๊ หรือไม่นะ อุ๊ฟ คล้ายๆกันนะผมแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันมากขนาดนั้นนะนี่ก็มีแบบที่พ่นใยนะฮะอะไรแบบนี้คล้ายๆกันเลยครับผม โอเคไปตัวต่อไปเป็นส่วนตัวเจ้าตัวนี้แล้วกัน ชึบ ส่วนของ Home Make นะผมอ๋อ Spider-Man แบบที่สร้างเองนะผมส่วนของไอตัวมันนะผมสร้างเอง นี่ Home Make มันก็จะแบบอวบๆแบบนี้นะฮะ <laughs> นี่พ่นใยไป พ่นใยไปสินาย สุดยอด การตีก็แบบนี้นะผมดู นี่ นี่ ปึ๊บ แล้วก็พ่นใย เอาเรื่องโอเคตัวต่อไปนะผมเอาเป็นส่วนของเจ้า เวนอมแล้วกันของคนดูโอ้โห โอ้ยนี่ผมสไปเดอร์เวนอมนะผมดูเหยียดเค พ่นไป นี่ นี่ จะมีพวกตัวไอ้ร่างกายของเวนอมขึ้นมานะผมดำๆนะผมดูนี่ ลองพ่นใจดู เหมือนคนอื่นไหม ไปสิ เอ้านี่ไม่มีเอฟเฟกต์การบินแล้วคนดู <laughs> เนี่ยเอฟเฟกต์การนั่งอันนั่งก็ไม่มีนะฮะคนดู เดี๋ยวเราวิ่งนี่คนดู วิ่งเร็วขึ้นด้วยโอ้โหนี่นายวิ่งหรือนายอะไรเนี่ยโอ้โหโคตรเร็วเลย โอเคก็ดูไปตัวต่อไปเลยนี่เวนอมพอเรารีวิวไปแล้วปะ อ๋อตัวยังไม่ยังตัวยังเวนอมส่วน นี่ของส่งเวนอมนะผม นี่การกระโดดก็โคตรเท่เลยคนดูเดี๋ยวเราลองแบบปล่อยมันจากพื้นดิ จึ๊บ คนดูนั่นอะไรอ่ะอึ๊บดูสิเยสคืออะไรเนี่ยคอมพิวเตอร์เหรอเฮ้ย เอาเรื่องว่ะนี่มันคืออะไรเนี่ยเราแบบเหยียบมันไม่ได้นะ เฮ้ย มี spawn แบบนี้ด้วยเหรอคนดู <laughs> เอาเรื่องนะเนี่ย เนี่ยวิ่งฟึบฟึบฟึบตัวนี้จะเหมือนตัวอื่นปะ ไม่ตัวเมื่อกี้ไอตัวที่เป็นไอรอนสไปเดอร์แมนนะผมมันโอ้โหนั้นบินเลยตัวนี้บินไม่ได้นะฮะ มีชักใยเป็น <laughs> โอเคต่อไปผมไปส่วนไม้ PS5 โอ้ นี่ตัวร่องหนนะอู้ ตัวนี้เอาเรื่องว่ะร่องหนได้ด้วยคนดู เอาเรื่องว่ะแค่เอาเรื่องคนนี้ร่องหนได้ด้วยผมดู นี่เอาเสกพวก monster มาดิ ตีตีดิตี โอ้โหเอฟเฟกต์การกระโดดนี่โคตรเท่คนดู ตีดิ ตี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 โอ้โห คนใหญ่ เอาไปไม่ถึง ชึบ เออ นั่นคืออะไรเนี่ย ชุดเปลี่ยนเหรอ เฮ้ย ชุดเปลี่ยนของสไปเดอร์แมนเหรอเนี่ย เอาเรื่องเนี่ย มันมา spawn ต่อหน้าผมเฉยเลยนะฮะคนดู นี่ก็ไม่ส่วนของนั่นด้วยนะผมนี่ Venom Blaze ฟุบเยสเท่เอฟเฟกต์อลังการการสร้างมากนะฮะ โอ้ไหนลองใหม่ครับปุ๊บ ถ่ายรูปไปเลยครับผมหล่อๆเลยเคสต่อไปนะผม เป็นส่วนของเจ้านี่กันครับผม Power Mike นะฮะ นี่สไปเดอร์แมนสีม่วงนะครับผมพ่นใยไป ฟึบ นี่บิน เออไม่บินวะ ไปสิ โอ้โห หล่อๆเลย นี่โอ้โหกระโดดโคตรเท่อะคนดู โอ้โหที่นี่กิ้งเลยผม ปึ๊บ นี่ นี่ โอ้โห เขาหล่อว่ะเขาหล่อ นี่ เอาเรื่องนะฮะตัวนี้ เอฟเฟกต์การตีก็น่าจะคล้ายๆกันเลยนะฮะ ไหนลองตีดู นี่ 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 มาซี คล้ายกันเลยผมเคตัวไปผมไปส่ง Scarlet Spider-Man นั่นเองนะครับ ไหนลองสิ ไม้เบสไฟลองไปแล้วผม ตัวอื่นบ้าง Scarlet Spider-Man นี่นี่ก็มีแบบคล้ายๆแบบขามันมุมออกมาเลยนะผมคุณดู เออ นี่ ตัวนี้นะ <laughs> มันจะบินได้อีกไหมเนี่ย <laughs> เมื่อกี้บินไปโคตรไกลเลย โอเค บินไม่ได้นะ เตอร์ บิน สไปเดอร์แมน บินสิ นายบินสิ ทำไมนายไม่บินล่ะ ฮะ บินสิ ยิงใหญ่ไม่โดนนะผมบินไม่ได้ มาแล้ว เอาหลอบนี้เลย โอ้โห ติด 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 โอเค คุณดู ท่าตีก็คล้ายๆกันนะผม โอเค ตัวต่อไปของ Lego Spider-Man นะผม สวัสดีนาย ฉันคือเลโก้ความสามารถพิเศษฉันคือเป็นเลโก้นานหน่อยนะฮะ เอ้ย นาย เลโก้ก็ไม่สนนะว่าเป็นเลโก้หรือเปล่า ถึงจะดูเป็นเลโก้แต่ฉันฝีมือโหดมากเลยนะนายอ่ะ ดูฝีมือข้า เอาสิ เอาสิ หมุนตัว พ่นใหญ่ปึ๊บปึ๊บ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่องว่ะ หู เลโก้ก็มีจิตใจอ่ะ <laughs> ในการนั่งดิ เย้การนั่งก็เหมือนสไปเดอร์แมนเลยนะผมคุณดู อย่างรอฮะ อย่างรอ โอเคครับผมไปตัวต่อไปเลย เป็นส่วนของ Spider-Punk นะฮะ นี่ ตัวนี้ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้เราก็หล่อนี่ก็ว้าวุ่นเลย เนี่ยพ่นใยดูสิ โอ้โหโอ้โหโอ้ นี่ชอบอะเอฟเฟกต์แบบพ่นใยโคตรเท่แล้วผมนี่มีกีตาร์คนดู เย็ดเค เย็ดเคตัวนี้มีกีตาร์ด้วยอ่ะอ๋อฮะ อ๋อฮะโคตรเท่เลย นี่ดีดกีตาร์โชว์ดิ นี่เอาว่ะ โอ้โหเอาว่ะตัวนี้ ไหน unmask ก็ถอดหน้ากากแล้วทุกคนดู เย็ดเคแล้วมันยังเห็นครึ่งหน้าวะ โอ้ เว็บแท็บ โอเคไปต่อไปแล้วผม ไปส่ง Spider-Man Arctic Orc กันครับผมนี่ตัวนี้ก็แบบนี้นะผมดู นี่ หล่อนะเนี่ย หล่อนะเนี่ย ฟึบนั่งดิ ไหนเอฟเฟกต์ตีกันดู นี่คล้ายๆกันนะผมทุกตัวนะผมโอเคไปตัวต่อไปครับผม เป็นส่วนของ Integrate Suit นะผมนี่ตัวนี้มันมีผมออกมาได้คนดู ทำไมผมมันโผล่มาแบบนี้ ฮะ นี่ผมนายมันยาวขนาดนั้นเลยเหรอนาย เอฟเฟกต์การตีคล้ายๆกันเลยครับผมมาดู เฮ้ยหรือไม่คล้าย ไหนบิน ลงมาปุ๊บ ตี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 พวกร้ายโอ้โหพ่นใหญ่โอ้โห ในการวิ่งครับผมคุณดูเย้ทุกตัวมันวิ่งไปเลยหมดเลยผมเอ้ยตัวนี้ก็จะวิ่งแบบแปลกๆหน่อยว่าเพื่อนว่าเหมือนมันลากพื้นเลย นี่นี่กระโดดโอ้โหโคตรหล่ออ่ะ โอ้โหกิ้งเป็นบอลเลยคนดู พ่นใหญ่ไป จะได้ไปเร็วกว่าเดิมเอาอีกไม่มีที่ให้ไปนะวะ จะไปได้ไงล่ะใช่ไหมล่ะ ยังหล่อครับ โอเคตัวต่อไปครับผมเป็นส่วนของเจ้าไม้ มัวเรดนะผม ตัวนี้ skill ค่อนข้างเยอะเลยนะเหมือนคล้ายๆแบบรีวิวไปเลยเวนอม โอ้โห ล่องหนได้เหมือนกันนะคนนี้ปึ๊บนี่ก็ถอดหน้ากากผม นี่น่าเหมือนจากร่างการ์ตูนป่ะ ร่างอนิเมะนะผมนี่เป็นส่วน Roy Iron Spider-Man รีวิวไปแล้วอ๋อเหมือนตัวนี้จะเป็นแบบ ตัวนี้รีวิวไปแล้วนะคนดูที่จำได้นะ เวลาก็ผ่านไปเร็วเกินนะนายใส่หน้ากากไปดูหล่อกว่าเยอะเลย <laughs> พูดเล่นครับผม นี่การวิ่ง อ๋อ ตัวนี้เหมือนจะบินได้ด้วยนะคนดู นี่เอาว่ะเอาว่ะพ่นใหญ่ไป พ่นใหญ่ไป โอ้โหโอ้โห โอเคผมตัวต่อไปเลยเป็นส่วนของเจ้าไม้ แบบร่างอัปเดตนะผม นี่ ไหนดูสิแล้วก็มี skill เหมือนเดิมมีร่องหน ฟึบแล้วก็ถอดหน้ากากผมนี่ โหแต่ detail เขาดูสวยมากคนดู โอ้โห 3D ใช่ด้วยเวนอม เบส มีสายฟ้าผม เคปตัวต่อไปมาส่ง Spider Ram นะฮะ Spider สีดำ เอาเรื่องว่ะสีดำก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยไหนเอฟเฟกต์กันตี โชว์เขาหน่อยเพื่อน โชว์เขาหน่อย โอ้โห เอาใหญ่พุ่ม หล่อเกิน เข็มตัวไปผมไปส่งเจ้า Space โอ้ยออกเสียงยาก เอาเป็นสไปเดอร์แมนแล้วกันนะฮะ โอ้โหร่างมันเยอะมากนะของสไปเดอร์แมนเนี่ย โอ้โห หล่อเลย อันนี้ก็อะไรเนี่ย เสื้อผ้าอีกแล้ว โอ้โห มีทุกตู้เลยผมคุณดู แบบเล่น Survival นี่คือแบบไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วผม spawn ทุกที่เลยนะฮะ ไป เราเปลี่ยนที่กันเถอะ ข้ามไป กระโดดไปผม กระโดดไป พ่นใยหน่อยดิ พ่นใยหน่อย พ่นใยหน่อยสิ นี่ นี่ พอกดใหญ่ผมให้กดค้างนะฮะ แล้วค่อยปล่อยนะ ถ้ากดปล่อยเลยมันจะไม่ ดึงนะผม มันต้องกดค้างไว้เพื่อดึงนะ เคลียร์ผมไปตัวต่อไปเลย เป็นส่ง Spider-Man Big Time นะผม นี่มันจะออกสีเขียวๆดำๆนะฮะ นี่ โคตรเท่ ตัวนี้เท่เลยวะ เหมือนไวรัสเข้าคนดู <laughs> นี่ ตัวนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ skill ก็ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษนะนอกจากพ่นใหญ่ได้นะผม โอเค นี่ตัวนี้แล้วเหมือนจะรีวิวไปแล้วนะผมส่ง 2099 อันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะฮะ โอเคแล้วมาดูส่งเจ้า ตัวละครนะผมที่เข้ามานะผมพวก ที่เป็นไข่นะฮะ โอเคมาดูกันนะผมมีตัวอะไรมั่งนะ อู้ มาเราจะเสกมาให้หมดเลยนะครับผม มาเลย มาเลย ฟึบ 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 โอเค ตัวแรกผมเป็นของ Spider Suit Training ครับผม เหมือนให้ เทรดนะครับผม นี่ ผมรู้ไอ้ขาวๆนี่คืออะไรมันมองไม่เห็นนะครับ แต่สามารถที่แบบเทรดเป็นส่วนชุด Spider-Man ได้นั่นเองเลยครับผม อ๋อ ผมก็ว่าอยู่มันมาจากไหน ไว้ซื้อเองผม โอเค ตัวแรกเป็นของ Spawn Man ผม ไอตัวซ้ายผม นี่ ตัวซ้าย เพราะว่ามันเป็นทรายแบบนั้นวะ มันเหมือนทรายเลยคนดู เหมือนหินจากไอ้นั่นน่ะ เด็ด ไอ้นั่นน่ะThe End นะผม โห ตัวตีนายแค่นี้นายก็เลือดลดแล้วเหรอ <laughs> ตัวไปผมมาส่งคราเวนนะผม นี่มีพวกสไปเดอร์แมนป่ะ ตัวไปส่ง MJ ผม นี่ แล้วก็แซมบิโอ นี่ออกเสียงยาก เอาเป็นว่าสไปเดอร์เวนอมแล้วกันผม นี่ มันไม่สู้กันวะ ตีแค่นี้พวกนายก็เลือดลดแล้วเหรอ อ่อนแอจัง ต่อไปมาส่ง The Spot นะ The Spot นะผม นี่ โอเค เออเออ มันดูดเราคนดู โอ้ยนายจะไปไหนให้เราแบบมาถ่ายรูปหน่อยดี เออ มัน teleport เฉยเลย โอ้โหมึงเป็นดิมึงเป็นนั่นเหรอ Enderman Enderman เนี่ย โอ้โห teleport เก่งจริง โอเคส่วนต่อไปผมไปส่ง Mister Negative นะผม นี่ครับผม แล้วก็ไปส่งคริงปิงนะผม นี่ โอ้โอ้เอาสู้กันเฉย โอ้โหนายจะสู้กันตรงนี้ไม่ได้นะตัวโทรศัพท์เราจะหลุดเอานะ โอ้ยอย่ามายุ่งกับเราสิ เออ ไปตายซะ ขอโทษทีนั้น โอเคครับผมส่วนต่อไปผมไปส่งเจ้านี่นะฮะ นี่ พอไม่มีผู้สู้ก็บินหนีเฉยเลย แม่เราแบบโอ้ถ่ายคลิปหน่อยเหรอ โอเคครับผม กลุ่มต่อไปนะฮะ เป็นส่วนของ สวิชแตนนะผม นี่จะเป็น กดไป มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ อ๋อ น่าจะมี อ๋อ น่าจะต้องใส่เสื้อของสไปเดอร์แมนก่อนนะฮะ เอาไปส่งเจ้านี่แล้วกัน นี่ กดไปสวิชแตน กี้เรากดไปแล้วนะ มันหายไปไหนเนี่ย นี่ปะ นี่ อีกคนไป แล้วมันไม่ใส่เสื้อให้เราปะ แล้วก็งงเลยทีนี้ เออ นี่ไง ได้แล้ว นี่ มันต้องถอดก่อนนะ โอ้โห ตอนแรกก็นึกว่าแบบวางไว้แล้วมันจะแบบใส่ได้เลยนะฮะ ลองกดปุ๊บ นี่ จะหล่อๆแบบนี้เลยคนดู นี่ ถ่ายรูปแป๊บ <laughs> โอเคแล้วผมตัวต่อไปเอาเป็นส่วนของแบนดิตนะผม นี่ มันตาตัวเล็กจังเลยอ่ะ เอาไอ้พวกนั้นหายไปไหนหมดเลย สแตนเรา โอ้ยอย่างชอบเลย โอเคผมตัวต่อไปผมไปส่งของเจ้าทรอมสตอนนะผม นี่ ก็ส่งของเจ้าเดอะซุยอีกแล้ว น่าเป็นตู้เสื้อผ้าอีกแล้วครับผม นี่ เอาไว้เก็บของอะไรแบบนี้ผมดู โอเค ตัวต่อไปผมส่งอิเล็กโทรนะผม ไหนโชว์ฝีมือให้เขาดูหน่อยสินาย ไม่ใช่มายืนเก๊กหล่ออยู่แบบนี้นะ ตัวต่อไปผมลิซ่านะผม ตัวกิ้งก่า โอ้ตีเราได้ไงเนี่ย แล้วก็งงเลยทีนี้ ต่อไปผมส่งปาร์เกอร์นะฮะ นี่ ก็ส่งสวิสแตนแหละ ตู้เสื้อผ้าอีกแล้ว ยังไม่จบ เอาอะไรเนี่ย อะไรนี้ นี่ แบบนี้ผมก็ส่งเนทนะฮะ นี่ ไหน ใส่เสื้อผ้าเราสิ เรียกใส่เสื้อผ้าเลยเหรอ อู้ทำไมนายมันสูงจังวะ สูงไป มีอะไรป่ะคนดู ไม่น่าจะมีแล้วนะฮะคนดู โอเคครับผมคนดู คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะผมสำหรับความคิดผมนะผม เพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรให้ดูนะผม โอเค เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ก็อยากให้รีวิวแอดออนแล้วผมสามารถที่จะรีวิวมันดูได้เลยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ว่าเอาเป็นว่าขอจบเพียงแค่นี้ไปก่อนแล้วครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See you ครับผม บ๊ายบายครับ